สวัสดีครับ เรามาดูกันต่อใน section ที่ สอง ซึ่ง section ที่ สอง คงจะมีเนื้อหาค่อนข้างจะมาก เราจะแบ่งเป็นช่วงแรกคือ section สอง เอ จะพูดเฉพาะในเรื่องการคัดลอกข้อมูลจากฟอร์มรับสมัคร เมื่อมีเมื่อมีผู้สมัครเนี่ยเขากรอกข้อมูลมาแล้วเนี่ย เราจะต้องเอาข้อมูลเขากลับมาทำระบบทะเบียนต่อนะ เราจะดูกันว่าทำอะไรบ้าง ไปดูกันนะครับ ผมจะเริ่มจากการที่เราเข้ามาที่ Google เอ่อ Google แล้วขออภัย Google แล้วแล้วก็ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ไปคลิกที่ Google App แล้วก็กลับไปที่ Drive ของเราใหม่ ทันนะครับ ตรงนี้จะเร็วนิดหนึ่งอ่าแล้วก็ไปที่ Drive เสร็จแล้วตอนนี้อยู่ที่ Drive ของฉันแล้วนะ เราก็จะมีทะเบียนชินสาที่เราสร้างเอาไว้จากคลิปที่แล้ว เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ทะเบียนชินสานะครับ เราจะเห็นสองไฟล์ปรากฏครับ ซึ่งตอนแรกเราได้ทำการย้ายไฟล์แบบฟอร์มเนี่ยลงมานี่ แล้วเราก็ทำการสร้าง spreadsheet spreadsheet ที่เราสร้างในแบบฟอร์มจากคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับใครที่ยังค้างอยู่ในหน้านี้แล้วไม่ขึ้นก็ให้กดตรงปุ่ม refresh ตรงนี้นะนะครับ ตรงนี้มีปุ่ม refresh หรือกดปุ่ม เอฟ ห้า บนคีย์บอร์ดเราก็จะเห็นนะครับนะเราก็ refresh ได้ มันก็จะขึ้นชื่อไฟล์สองไฟล์ให้เราเห็น ตอนนี้ไฟล์นี้แหละ เดี๋ยวผมจะดับเบิลคลิกให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่านี่เป็นฟอร์มว่างๆที่เราสร้างขึ้นมา เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับนะฮะ ดับเบิลคลิกแล้วไม่มีข้อมูลอะไรเลยครับ มีแต่หัว มีแต่หัว fill ให้เรา มีแต่หัวตามแบบฟอร์มที่เขาใส่ไว้ให้ แค่นั้นเองเยอะแยะไป อันนี้คือฟอร์มเปล่าๆที่ยังไม่มีคนสมัครนะครับ คลิกให้ดูเราก็ปิดไปครับ อย่าไปไม่ต้องไปพิมพ์ไปแก้นะครับ เราก็ปิดไปอย่างนี้ เอาละ โดยปกติแล้วฟอร์มนี่แหละนะฮะ ตัวเนี้ยที่เราเข้าไปเนี่ย เราจะต้องการทำการคัดลอกข้อมูลมา แต่อันนี้เนื่องจากว่าเราเพิ่งสร้างเสร็จ แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลของใครเลยให้เราคัดลอก เราจะยกตัวอย่างในทางในการทำงานจริง ให้ท่านมาเปิดไฟล์ Google Sheet ตัวนี้ที่ถูกสร้างจากฟอร์มนะครับ ในการทำงานจริง ให้ใช้ตัวนี้เมื่อมีผู้สมัครกรอกข้อมูลแล้ว แต่ในคลิปนี้จะเป็นไฟล์ตัวอย่างที่เตรียมไว้ให้ เราก็จะไปกลับไปคลิกที่แชร์กับฉันครับ ก็เปิดระบบทะเบียนชินสาที่เราแชร์ไว้ให้ท่าน เราจะมีไฟล์ตัวอย่าง ซึ่งสังเกตว่าไอคอนจะเป็นรูปแบบนี้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆรูปกากบาทนะฮะ แต่จริงๆคือรูปแถวกับคอลัมน์ครับนะฮะ แล้วก็มีคำว่าใบสมัครชินสารุ่นศูนย์การตอบกลับเหมือนกัน เห็นไหมมีคำว่าการตอบกลับเหมือนกัน แต่มีวงเล็บข้างหน้าว่าแบบฝึก อ่า นี่คือไฟล์ไว้ฝึกนะครับ เอาละ เราจะฝึกจากไฟล์ตัวนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ ให้มาดูข้างล่างก่อนว่าท่านจะต้องดาวน์โหลดไฟล์ลงมาเพื่อที่จะทำงาน ซึ่งมีให้ท่านดาวน์โหลดสองไฟล์คือ ไฟล์ ศูนย์สอง ตัวนี้อ่าตัวไหนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ศูนย์สอง ทะเบียนชินสารุ่นศูนย์ edit สองห้าหกห้าขีดศูนย์ห้าขีดสอง นะครับ หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะผมทำสำรองไว้ให้ ทะเบียนชินสารุ่นศูนย์ edit สองห้าหกห้าศูนย์ห้าศูนย์สอง blank แปลว่าว่างนะครับ เอาละผมจะดาวน์โหลดตัวนี้ลงมา คลิกที่ชื่อไฟล์นะครับ ตัวนี้นะครับ ขยายอีกทีหนึ่ง อย่าเพิ่งตาลายนะครับ ไฟล์นี้นะ แล้วก็คลิกขวาครับ สั่ง ดาวน์โหลดครับ นะฮะเขาก็จะดาวน์โหลดลงมาก่อนนะครับ โดยปกติเครื่องทั่วไปก็จะไปเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ แต่ไปเมื่อกี้ทำงานค้างอยู่ ผมย้อนกลับไปที่ดาวน์โหลดให้แบบนี้ โดยทั่วไปเครื่องทั่วไปเนี่ยจะเก็บอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด เราก็สามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าผมก็ทำการดาวน์โหลดเซฟไปก่อน ถ้าใครที่คลิกแล้วมันไม่ขึ้นเมนูโต้ตอบแบบเมื่อกี้ บางเครื่องหลาย ๆ เครื่องก็จะดาวน์โหลดให้เราโดยอัตโนมัติ เราดูจากมุมล่างซ้ายมือ และเราคลิกตรงหัวลูกศรด้านข้าง นะครับ แล้วก็มาคลิกที่คำว่าแสดงในโฟลเดอร์ครับ ทันนะครับ เราก็คลิกคำว่าแสดงในโฟลเดอร์ เขาก็จะไปเปิดโฟลเดอร์ดาวน์โหลดมาให้เราเหมือนเดิมนั่นแหละ นะผมก็จะขยายโฟลเดอร์นี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยน view แล้วก็ list เปลี่ยนมุมมองให้ดูง่าย detail ด้วยกัน นะครับ เราจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมาครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ไฟล์นี้เป็นต้นฉบับ อย่าไม่ควรจะทำอะไรกับต้นฉบับ เราควรจะทำการทำสำเนาไฟล์ออกมาและเอามาใช้งานเผื่อมีปัญหาปุ๊บต้นฉบับจะได้อยู่และไม่ต้องดาวน์โหลดใหม่ครับ ผมจะทำสำเนาไฟล์นี้ก่อนนะครับ วิธีการทำสำเนาคลิกขวาครับที่ชื่อไฟล์ ตอนนี้เราดาวน์โหลดลงมาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดในเครื่องของเราแล้วนะ คลิกขวานะครับ นะสั่งคำว่า copy ครับ ทันไหมฮะ คลิกขวาแล้วสั่งคำว่า copy นะคำนี้นะครับอ่าเราคลิก copy ครับ นะฮะแล้วก็คลิกว่างๆตรงไหนก็ได้นะครับ คลิกขวาอีกทีหนึ่งครับที่ว่างๆตรงนี้นะครับ แล้วก็สั่งเพจครับ แค่นี้เองครับ เราจะได้ไฟล์สำเนาขึ้นมาแล้ว นะครับ พอได้ไฟล์สำเนามาแล้ว แนะนำว่าท่านเปลี่ยนชื่อครับ ตอนนี้ท่านเปิดรุ่นไหนท่านก็คลิกการเปลี่ยนชื่อนะฮะเราก็คลิกทีหนึ่งนะครับเขาก็จะมีแถบเมื่อกี้เอาใหม่นะครับ ใครที่ยังไม่ทันนะฮะคลิกที่ชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็มันเป็นแบบนี้นะนะครับ เป็นแถบสีคลุมเราก็คลิกทีเดียว แล้วรอเห็นไหมครับ จะมีแถบสีน้ำเงินแบบนี้ปรากฏเราก็คลิกตรงหลังเลขศูนย์ครับ นะแล้วก็ลบเลขศูนย์เป็นเลขรุ่นที่เราเปิดครับรุ่นหนึ่งนะครับ ส่วนคำว่า copy เราก็มาคลิกได้นะแล้วก็ลบได้ครับ นะฮะ edit จะเอาไว้ก็ได้ไม่เอาไว้ก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ สมมุติว่า edit คือวันนี้เราทำ วันที่ห้าเดือนห้าขอโทษ อันนี้คือปีเดือนแล้วก็วันสมมติวันนี้วันที่สี่ผมก็เปลี่ยนสีอย่างนี้ก็ดีครับ เราจะได้รู้ว่าไฟล์นี้เราเริ่มทำตั้งแต่วันที่สี่เดือนห้าปีหกห้าครับ เสร็จแล้ว enter ครับ เอาละ นะ ผมจะไม่พูดในเรื่องของการจัดไฟล์นี้ให้อยู่เป็นโฟลเดอร์ตามระบบงานของแต่ละสาขานะครับ ผมจะขออนุญาตใช้ตรงนี้ในการทำงานต่อเลย ท่านก็สามารถ Copy ไฟล์นี้เอาไปจัดโฟลเดอร์ได้นะ นะครับ ผมจะขอเปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะย่อหน้าต่างนิดนึงเพื่อให้ท่านเห็นว่าตอนนี้เรามีสองหน้าต่าง นะครับ หน้าต่างข้างล่างนี่คือเป็นส่วนของ Google Drive ของเรานะครับ ผมจะปรับหน้าต่างนะครับ วิธีการปรับหน้าต่างก็คือเอาเมาส์มาวางที่ title นะครับ แล้วก็ลากให้มันกระแทกขอบจอตั้งแต่ Windows สิบ ขึ้นไป Windows เจ็ด ก็ทำได้นะครับ ลากนี้ปุ๊บกระแทกแล้วปล่อย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ลากลากไปที่ขอบจอแบบนี้ อ๋อ แต่ว่าเครื่องนี้มันเป็นสองจอ โอเค ได้อยู่ นะครับ เพื่อให้เราเห็นว่ามันมีสองหน้าต่างนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายหน้าต่างให้ แต่ถ้าท่านไหนที่เป็น Windows สิบ แล้วไม่ได้ปรับค่าเนี่ย มันอาจจะปรับอย่างนี้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ลองสังเกตเอาแต่ละเครื่องด้วยกันแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย ให้ดูว่าตอนนี้คือโฟลเดอร์นี้เป็นโฟลเดอร์ของ Google Drive อันนี้คือโฟลเดอร์ดาวน์โหลด นะครับ ที่เราดาวน์โหลดไฟล์ทะเบียนชินสารรุ่นหนึ่งขึ้นมาตัวนี้ที่เป็น Excel ไอคอนข้างหน้าจะไม่เหมือนกันนะครับ ไอคอนตัวนี้จะเป็น Excel เป็นรูปตัว X นะ ถ้าเป็น Google Sheet จะเป็นสีเขียวแบบนี้ นะฮะ จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ เราจะ เปิดตัวนี้ขึ้นมารอก่อนนะครับ จะช้านะครับ เดี๋ยวจะงง เราจะเปิดตัวที่เราแก้ชื่อไฟล์แล้วนี่แหละ ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ นะปกติการเปิดไฟล์ที่ดาวน์โหลดจะมีคำว่าเปิดใช้งานการแก้ไขอยู่บนหัวตัวนี้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ผมก็จำไม่ได้เนาะนะก็เป็นแบบนี้นะครับ มีตำแหน่งนี้ท่านต้องคลิกก่อน ไม่งั้นท่านจะแก้ไขข้อมูลอะไรไม่ได้เลยครับ คลิกเปิดใช้งานการแก้ไขครับ นะแล้วก็ขยายเต็มจอก็ได้นะครับ ขยายเต็มจอก่อนก็ได้ เพื่อให้เราเห็นทั้งหมดนะครับ อันนี้คือชีต Excel นะครับ มาจากทะเบียนชินสารุ่นหนึ่งที่เราแก้ ท่านต้องมาคลิกที่ชีตทะเบียนผู้เข้าอบรมด้านล่าง นะ อันนี้เขาเรียกว่าชีตนะอันนี้เขาเรียกว่าชีตทะเบียนผู้เข้าอบรม คลิก ทะเบียนผู้เข้าอบรม นะครับ และสำคัญที่สุดให้ตาดูตรงนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า active cell คือเซลล์ที่พร้อมจะพิมพ์ข้อมูลต้องอยู่ที่ เอ หนึ่ง เสมอ นะถ้ามาอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยมาคลิกตรงเนี้ยมันมาอยู่ที่ เอช สิบห้า อย่างเงี้ย นะหรือมาอยู่อย่างเงี้ย บี สิบเจ็ด ไม่ได้นะครับ ย้ำนะหนึ่งที่ท่านต้องรู้ย้ำ มาคลิกที่ชีตทะเบียนผู้เข้าอบรม และคลิกที่ เอ หนึ่ง มาคลิกที่ เอ หนึ่ง นะครับ อ่าคลิกเสร็จแล้วทำอย่างไรต่อนะฮะ เราก็กลับไปที่ Google ครับ ตอนนี้จะกลับอย่างไรล่ะครับนะฮะดูด้านล่างนะครับ Google ที่เราเปิดแล้วมันจะโชว์อยู่ที่ Taskbar ด้านล่าง นะ Google ที่เราเปิดแล้วนะครับ Google Drive นะครับ มันจะอยู่ที่ Taskbar ด้านล่างให้เรามาคลิกที่ Google Drive ที่ Taskbar ด้านล่างครับ นะตอนนี้มันเล็กๆอยู่ใช่ไหมครับจอมันเป็นอย่างนี้ หน้าต่างมันลอยไปลอยมาเราก็ขยายให้เต็มจอก่อนจะได้ง่ายขึ้นเอาละตอนนี้เราจะคัดลอกข้อมูลที่มาจาก Google Form ที่เขาคีย์ใบสมัครแล้วซึ่ง ในความเป็นจริงจะอยู่ที่ไดรฟ์ของฉัน ทวนอีกทีนะครับในความจริงจะอยู่ที่ไดรฟ์ของฉัน นะฮะผมจะคลิกเข้าไปที่ไดรฟ์ของฉันให้นะครับ อยู่ที่ทะเบียนชินสา แล้วก็อยู่ที่ไฟล์นี้ นี่คือของจริงที่ท่านจะต้องทำแต่อันนี้เป็นคลิปที่ใช้อธิบายไฟล์นี้จึงถูกยกตัวอย่างมาไว้อีก โฟลเดอร์หนึ่งเพื่อใช้ในการฝึกเข้าใจนะครับผมย้อนกลับไปที่ไฟล์ฝึกที่แชร์กับฉัน ระบบชินสานะครับ แล้วก็ไฟล์ฝึกคือตัวนี้เราจะดับเบิลคลิกแล้วนะครับเราจะเปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา อันนี้คือไฟล์ที่เมื่อมีผู้สมัครสมัครแล้ว ก็จะมีข้อมูลแบบนี้อยู่ปรากฏให้เราเห็นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยกระจัดกระจายเต็มไปหมดอย่าเพิ่งไปตกใจนะครับ สิ่งที่ต้องต้องทำคือ กดปุ่ม Control และตัว A นะครับ กดปุ่ม Control และตัว A นะฮะ เอาใหม่นะครับ เขาว่าเขาก็จะมีแจ้งอะไรเรื่อยๆนะครับทวนอีกทีนะครับ นะอย่าเพิ่งกดนะครับ เดี๋ยวเผื่อบางท่านฟังไม่ชัดท่านต้องกดปุ่ม Control และตัว A นะฮะ Control และตัว A นะครับ Control จะเป็นปุ่มบนคีย์บอร์ดของท่านนะครับ บนคีย์บอร์ดซึ่งจะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาบนคีย์บอร์ดกดข้างใดข้างหนึ่งก็ได้กด Control ค้างไว้ก่อน อ่ากด Control ค้างไว้ก่อนและกดตัว A ที่เป็นภาษาอังกฤษนี่แหละอยู่ตรง for fun นี่แหละครับกดตัว A ตามทวนอีกทีนะครับกด Control ค้างไว้ก่อน และกดตัว A ตามกดเสร็จแล้วให้ปล่อยมือทั้งหมด อ่าผมจะย่อนี้เก็บลงมาก่อนนะครับ กลับไปที่ Google ของเราตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใน Google Drive อ่าเขาเรียกเขาเรียก Google Sheet กด Control ตัว A ครับ ปุ๊บเราจะเห็นสีฟ้าคุมข้อมูลทั้งหมดเลยครับ นะฮะต่อไปครับ กดอีกหนึ่งปุ่มครับ นะฮะ กดอีกหนึ่งปุ่มเมื่อกี้ Ctrl A เราปล่อยนิ้วหมดแล้วนะ นะครับเราจะกด Ctrl กับตัว C ครับคือการ Copy นั่นเอง อ่าผมกลับมาคลิกที่ตัว Google Sheet ผมก่อนนะครับตอนนี้เมื่อกี้ผมกด Ctrl A เสร็จแล้วมันคุมหมดแล้วกด Ctrl C เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะครับกด Ctrl C Ctrl C กดกี่ทีก็ได้ นะครับ กด Ctrl C เสร็จแล้วนะครับ ข้างล่าง Taskbar จะมีโปรแกรมที่เราเปิดไว้ที่เป็น Excel นะครับอยู่ที่ Taskbar ด้านล่างเราก็มาคลิกตัวนี้เลยนะครับ Excel และตัวนี้ท่านสั่ง อย่าเพิ่งคลิกวางนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก นะผมขยายก่อนนะครับ เอาละช้าๆนะ ต้องคลิกตรงปลายลูกศรครับ ย้ำ ท่านต้องเอาเมาส์วางตรงปลายลูกศรของคำสั่งวาง ถ้าใครปรากฏวางไม่เจอก็คลิกหน้าแรกก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกปลายลูกศรของคำสั่งวาง ย้ำนะครับ ห้ามคลิกผิดนะครับ ปลายลูกศรคำสั่งวางครับ และแนะนำให้ไปเลือกวางแบบพิเศษ จริงๆวางตรงนี้ก็ได้เนาะ นะครับ แต่ว่าผมอยากให้ดูเลยว่าเราเลือกวางแบบพิเศษดีกว่านะครับ คลิกเลือกวางแบบพิเศษนะครับ และเลือกคำว่าข้อความ Unicode ย้ำนะครับ ต้องวางแบบนี้นะครับ ข้อความ Unicode นะแล้วค่อยสั่งว่าตกลงครับ นะผมคลิกตกลงนะครับปึ๊บเสร็จแล้วครับ ข้อมูลที่มาจะมาทั้งหมด สังเกตว่าเลขศูนย์ด้านหน้าเบอร์โทรจะมา ถ้าไม่วางอย่างนี้ปุ๊บเลขศูนย์ด้านหน้าเบอร์โทรจะหายครับ นะฮะอย่างนี้เบอร์โทรก็จะมานะครับ โอเคนะครับพอมาเสร็จแล้วแนะนำให้เซฟก่อนครับ เซฟก่อนนะครับนะฮะ นั้นคลิปนี้จะเป็นเรื่องการเอาข้อมูลมาวาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อคลิปถัดไปว่า เมื่อข้อมูลเอามาวางแล้วเราทำอะไรต่อได้อีกนะครับ นะผมขอจบคลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อคลิปหน้าและหน้าจอจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ